สวัสดีครับ วันนี้เจอโค้ชเล็กใน เอ่อ อี พี พิเศษนะครับ เอ่อ เพื่อนๆน้องพี่น้องที่สนใจอาจจะเข้ามาทำธุรกิจออนไลน์ในในในเบื้องต้นนะครับ มีปัญหาส่วนมากจะคล้ายๆกันนะครับ อย่างเริ่มต้นมีคำถามขึ้นในใจว่าจะขายอะไรดี ขายออนขายของออนไลน์จะเริ่มต้นตรงไหนดีนะครับ มีวิธีการคัดเลือกยังไงเลือกสินค้ายังไง เพื่อที่จะนำมาสู่สู่ตลาดออนไลน์นะครับ วันนี้ผมมีมีวิธีอยู่ห้าประการในการเลือกสินค้าออนไลน์มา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 ขายนะครับในในส่วนในส่วนนี้ผมว่าเป็นวิธีที่มันค่อนข้างจะเป็นธรรมชาติในเรื่องการคัดสรรสินค้าที่จะมาลงในตลาดออนไลน์นะครับ ประการแรกเลยครับวิธีคัดเลือกสินค้านะครับเลือกตามกระแสนะครับสิ่งที่สินค้านั้นกำลังขายดิบขายดี อย่างเช่นเราเราไปส่องตามตามเว็บเอ่อ Marketplace พวก Lazada พวก Shopee พวก เจ ดี อะไรพวกนี้นะครับ ไปส่องในส่วนที่เป็นสินค้าขายดีของของของแต่ละ Market นะครับ เราดูสินค้าตัวไหนขายดีก็เอาตัวนั้นแหละครับ เป็นเป็นตัวเป็นตัวนำร่องในการเริ่มออนไลน์ อาจจะเป็นเข้าไปเป็นสมาชิก Affiliate ของของการสินค้าตัวนั้นนะครับไปเริ่มขายอาจจะเอาสินค้าจากจากจากอีกแหล่งมาขายในอีกแหล่งอย่างอย่าง เจ ดี มาขายใน Shopee ก็ได้อะไรก็ได้นะครับ เอาจาก Shopee มาขายใน Lazada ก็ได้นะครับสามารถทำได้นะครับ แล้วก็ดูสินค้าหลายๆตัวนะครับ เราเราสามารถ <coughs> ซื้อมาเป็นสินค้า ลองซื้อมามาลองลองลองซื้อมาเป็นสินค้าทดลองตัวอย่างได้นะครับ แล้วความมั่นใจในในในจะพูดรีวิวสินค้าพวกนั้นมันจะค่อนข้างจะมีความมั่นใจมากขึ้นนะครับ เราได้ได้ได้จับต้องสินค้าแล้วก็รู้เรื่องคุณภาพสินค้านั้นจริงๆนะครับ ประการที่สองนะครับ เราดูเรื่องครับประการที่สองเป็นตัวแทน ดร็อปชิปนะครับว่าสินค้าที่เราไม่ไม่ต้องไม่ต้องสต็อกสินค้านะครับ สามารถมาขายได้ในราคาที่ต้นทุนต่ำนะครับ โดยเราเรามีหน้าที่ในในทำงานด้านการตลาดนะครับ เพื่อโปรโมทโฆษณาให้ให้ให้ลูกค้าเข้ามาซื้อในสินค้าเราตัวนั้นนะครับ อย่างเรื่องธุรกิจการความสวยความงามต่างๆเนี่ยเราสามารถทำได้นะครับ ในประการที่สามในในในทางการเลือกสินค้ามาขายบนโลกออนไลน์นั้นนะครับ <coughs> เราสามารถเดินดูตามห้างตามตามแหล่งขายส่งต่างๆได้นะครับ หมายถึงว่า เราสามารถ ดูตามตลาดสำเพ็งดูตามตลาด ประตูน้ำอะไรต่างๆเนี่ยสินค้าตัวไหนที่เรา เราสามารถ ดูแล้วว่าเออเป็นเป็นเทรนด์ของของสินค้าที่ลูกค้ามีความต้องการก็ก็อาจจะ ขออนุญาตถ่ายถ่ายรูปทางทางของร้านทางต่างๆเพื่อบอกว่าเดี๋ยวเราจะ นำมาเสนอเพื่อนดูนะครับเผื่อสนใจจะได้ ขายนะครับ ปัจจัยประการที่ที่สี่นะครับที่เราสามารถ พิจารณาเลือกเนี่ยเป็นตัวสินค้าที่ที่สามารถนำมา ขายในสินค้า ออนไลน์เนี่ยคือ สินค้ามือสอง นะครับ หลายๆท่านนะครับโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีในเรื่องเรื่องสินค้าเรื่องเสื้อผ้าเรื่องรองเท้า ในว่าเรามีเต็มนะครับ ที่ไม่ได้ใช้ซื้อมาอาจจะใช้ครั้งสองครั้งหรือเราเบื่อ นะครับโดยเฉพาะผู้หญิงหรือสินค้ากระเป๋าพวกต่างๆพวกนี้นะครับเราสามารถเอาสินค้าตัวนั้นมาเป็นมาเป็นสินค้าในออนไลน์หรือใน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 ตลาดออนไลน์ได้ นะครับต้นทุนเป็นศูนย์หมายถึงว่าเราไม่ไม่มีต้นทุนแล้วเราใช้ไว้แล้วเราคุ้มแล้วนะสามารถนำสินค้าตัวนั้นมาโพสต์ มาโพสต์ใน ใน Marketplace ในต่างๆในในในแหล่ง สินค้าออนไลน์นะครับตัวนี้เป็นเป็นช่องทางดีสำหรับผู้เริ่มต้นใหม่นะครับ คือต้นทุนไม่ไม่มีนะต้นทุนเป็นศูนย์แล้วก็สามารถใช้โปรโมทฟรีก็ได้ในใน Facebook ในในแฟนเพจในต่างๆสามารถทำได้นะครับ แนวทางเลือกคัดสินค้าออนไลน์ประการสุดท้ายนะครับ สินค้าที่เรา ทำตามใจเราหรือว่า Handmade พวกนี้ นะครับ สามารถทำเองได้ทุกอย่างเช่นทำขนมทำ สินค้าหัตถกรรมต่างๆเนี่ยเราสามารถทำได้แล้วก็อาจจะเป็นลักษณะสินค้าชิ้นเดียวในโลกก็ได้นะครับเป็นเรื่อง ของความ มีคุณค่าในสินค้าพวกนั้นนะครับอย่างทำขนม ก็อาจจะมีสูตรทำขนมอาจจะมีเรื่อง pre-order เข้ามาในใน ในการที่จะมีออเดอร์สำหรับลูกค้านะครับ นะครับสำหรับแนวทางในการเลือกสินค้าเนี่ยมาขายออนไลน์นี่ก็ ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องเทคนิคการขายสินค้าออนไลน์นะครับในขั้น Advanced นะครับเรามีคอร์สในการ วิธีหารายชื่อลูกค้าวิธีการ ทำไงลูกค้าซื้อ กับเราได้อย่าง มีประสิทธิภาพลูกค้าสามารถโน้มน้าวความต้องการลูกค้านะครับปัจจัยต่างๆเหล่านี้แล้วก็อาจจะมีเทคนิคการ ปิดการขายทางทางโทรศัพท์ทางออนไลน์ต่างๆเนี่ย ผมมีวิธีครับสนใจนะครับสำหรับคลิปนี้ขอช่วยช่วยกรุณา กดแชร์แล้วก็กดกด ติดตามนะครับ แล้วก็ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับล่างด้านคลิปมีมี ไลน์แอดผมอยู่นะครับ ไลน์แอด Lek Channachot นะครับสำหรับวันนี้ คงประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ